พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่และประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบ
องคมนตรี
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์
และข้าราชการพลเรือน
คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนที่รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และสงขลา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมอบที่กองบังคับการควบคุมสุริโยไทย อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสรวม 100 ชุด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในเหตุการณ์ เมื่อวันที่ 3 และ 7 สิงหาคม 2566 และเชิญถุงพระราชทาน 50 ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 49 อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566ส่วนที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 50 ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 และมอบสิ่งของพระราชทาน 30 ชุด แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566ก่อนรับฟังสรุปสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร อำเภอยะรัง รวมทั้งร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งปัจจุบันเปิดสอนสาขาวิชา ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างรถยนต์และเครื่องจักรกลทางการเกษตร ช่างเชื่อมและช่างไฟฟ้า 1 หลักสูตร 1 ปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในตอนบ่ายเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่สิบตำรวจโทสราวุฒิสูสัน ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 และนายหมู่ใหญ่อานนท์ทองเตะ ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2566 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ ซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้